นี่ต้องเจอสูตรนี้ครับ สูตรนี้เด็ดเลยนะ เด็ดจัดบอกไว้ก่อนเลย นี่ครับ
ไอ้ไม้
อย่างจี๊ดนะ ช็อกโกแลตชิพ เข้าปะ
ดึงดิ
ไปขนุนกินนู่น
คนไหน
นู่น
ไหน ติดเป้าครับ อุ้ยมันติดได้
เฮ้ยข้อทุน ปล่อยวิ่งออกแล้วเนี่ย
เลย เกือบจะหลับ แต่กลับมาได้ หัวดีแล้วนะ
เดี๋ยว
ปีด ปีด อ่ะไม่พูดเลย
หมดเลย
มาครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับวันนี้ก็พบกับ Champ Channel เช่นเคยนะครับ มาลองซ้ำหมายเดิมครับอ่าวตะไทยครับผม แพขยับใหม่นะครับ อ้าว อยู่ไหม ไม่เหลือ นี่ นะครับแพข้างอัดโชว์ไปเลย รับกล้องเลย ไปแล้วไงนะ เออเฮ้อไปซะแล้วไปเดี๋ยวเราลงไปแพครับ นี่ ไป เดี๋ยวลงไปที่แพครับ นี่ สูตรแรก นี่ครับเอาหัวอาหารก่อนนะ ฟาร์มเฮาส์ขนมปังยังไม่มา เดี๋ยวผมปั้นเหยื่อก่อน นี่ครับสภาพบนแพนะ มีพัดลมให้ แพตกปลาจริงๆเลย อันนี้ลุงเขาอยากแพใหม่ครับ หนีพวกสวะพวกตอนะครับ นี่ครับเหยื่อที่ผมใช้นะครับเป็นหัวอาหารนะครับ แล้วก็ขนมปังนะครับ นี่ แล้วก็จะเป็นขนมปังสูตรท่าแร่อีกอันนึงนะครับที่ใช้เดี๋ยวอันนี้ลงไปก่อนตีเรียกปลาไปก่อนครับ นี่ มาแล้วครับ อีกสูตรหนึ่งขนมปังปั่นสูตรท่าแร่ครับผม แล้วก็ขนมปังฮอกไกโด เตรียมลง เนี่ย หอมมากเลยครับ ขนมปังฮอกไกโดครับ แล้วก็ขนมปังปั่นสูตรท่าแร่ครับ ปั้นได้เลยปั้นได้เลย พาซีเลยนะนี่ เดี๋ยวให้ทำให้ดู แบบนี้เลยครับ ให้จุดยานยุงเหรอ ตีถมไปเลยครับ นี่เสร็จแล้ว อันนี้สูตรขนมปังปั้นสูตรท่าแร่ครับ เมื่อกี้อาหารนะครับ อันนี้เป็นขนมปังปั่น กว้างเป็นริ้วนอกแพเลยมันก็ขัด
ไม่ถึงหรอก
นี่กว้างแค่นี้นะครับ จำทิวไม่ได้เลยว่าตรงไหน
ย้าย
เหมือนยุงกัดอ่ะ ทำไมลุง ทำไม ตอนนี้ก็ลงเบ็ด ครบแล้วนะครับ ไม้แรกนะลองดู วันนี้เหมือนปลามันเงียบๆครับ เหมือนไม่ค่อยมีตัวขึ้นอ่ะแต่บอกเขาก็ได้ไป10 กว่าตัว หายทิ้งเลยปล่อยไม่ต้องหมุนเลยปล่อยเดี๋ยวมันเทมันเทออกขวา
ไม่อยู่อย่างนี้เราพูด
เลยรุ่นก็พันสายทุ่นนะดิ นี่ครับไม่ไหวก็ยังมาครับเมียด่าก็ยังมาอยู่ครับ <laughs> ไหนขอดูหน้านะครับเมียด่ายังมาอยู่ครับ วันนี้บอกว่าเนี่ย
บอกเลยละ
อ้าวเดี๋ยวว้าวุ่นเลย
ไม่ได้ไปแล้ว
ค่ำคืนนี้อีกยาวไกลคราวที่แล้วก็พูดแบบนี้เช้า <laughs> ยันวาง วันนี้ปลาเงียบมากนะครับ ยังไม่ลากเลยยังไม่ดึงเลย นี่ มิกเลย
ได้เต็มเดียว โก้
เอาทาแร่มิกกับ หัวหาเลยนี่ ไปพยายามกันต่อไป
โอ้ เนี่ยนะ ไม่เหนียวตัดอะไร
ไอ้นี่ก็ค่อยจะพลวง
ดีรถช่องพอดี
ไม้เขาจะพลวงอีกนะ
รวบ
เอาได้แพ้ มาแล้วกดดันเหลือเกิน เปิดใจดีนะ
เกี่ยวเลย
นะครับ เคยอันนี้ก็ตีอะไรวะหัวห่านปะวะ
ไม่รู้
หัวห่านหรือสุดท้ายแหละวะหัวห่านมั้งมิก มาแล้ว ไม่ต้องตัดกีบหายร้อยเงือกเอาไม่มีกระชังอ่ะ
เออใช่
นี่ มาแล้ว โอ้โห นานเหลือเกินกินห่างตัวแล้วครับ กี่ชั่วโมง เกือบ3 ชั่วโมงแล้วครับมาแล้วแต้มแรก ได้แล้ว ต้องมิกอะต้องมิกหัวหาน ไม่งั้นไม่ได้ แล้วก็ชังไม่รู้หายไปไหนนะ ใครเอากระชังไปไหนก็ไม่รู้ ต้องร้อยเงือกเอาแล้ว
จะร้องทำไม เออเดี๋ยวกูให้น้ำ
เฮ้ยมันร้องปลามันตื่นเปล่า มันบอกพวกกันเปล่า
เออเออเออ
กำลังนั่งเพลินๆเลย เกือบจะหลับ แต่กลับมาได้ กูก็ดีแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปีด ปีด อ้าวไม่พูดเลย
หมดเลย
เดี๋ยวเติมพลังก่อนครับนี่ หมูทอดกับผัดกะเพรานะครับ ของกินเพียบวันนี้ พร้อมทุกอย่าง ไม่พร้อมอยู่ปลาอย่างเดียว <laughs> ไปเดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับดู กินห่างตัวมากๆนะครับ รอกันต่อไปครับผม เติมพลัง ก็มึงขยับไปฮะ กูตีหลงหลุมอะ
มันไหลตั้งนานแล้วมันตึงตั้งนานแล้วนะ
ปลามันกินมันต้องแปดดิ ติดอะไรวะ
ไม่ติด
ติด
แล้ว ป้อง
อ๋อครับ เบรกมั่งนู้ ใช่ไหม
เหมือนจะ
โอ้ยขันโค้ง เบรกมั่งเบรกมั่งไอ้ทิศ ประคองไว้ <laughs> เกือบจะหลับอีกแล้วครับ นี่
เหมือนทำมา
กลางเก้าอี้แล้ว
อ๋อตอนนี้
อยู่ไหน
ทำอย่างนั้น
มานี่อยู่มานี่แล้ว
เอ้ยเอาคันนี้มางุ้นดิ เนี่ยโอ้
อะไรอะ
หลุด
หลุดไปแล้ว
ฮะ หลุดหรือ
เฮ้ย กินคันไหนเนี่ย
อะไรก็คันนี้เนี่ยคันที่มึง
คันนี้ คันคาเนี่ย
ทำไม อะไร
อันนี้คันที่วิทย์อะ
อ้าวแล้วทำไมไม่ติดล่ะ
เดี๋ยว
อะไรของมึง
เตรียมซ้อนนะ
อะไรของมึงเนี่ย
งง งง
เอาละที
งงงง
ลูด
มึงจะรู้ยังไงเรา
ฮะ
ผมคว้างไปนู่นน่ะไอ้คันผมคว้างกี้เนี่ย
ไม่ใช่คันที่มึงอัดเนี่ยลูด หลุดใช่ไหม เอา อะไรเนี่ยนะ
อะไรวะ
ว่า มันลูด
อุ้ยห่าปาติ
อ๋อมันกินคันไหนเนี่ย
กินขึ้นค่านี่
เอ้า ปลามันกินคันไหน
หลุดเลย
นั่นไอ้
อะไรของมึงเนี่ยให้มั่วไปหมด
กินขั้นกว่าเมื่อกี้
เฮ้ยมันกินคันนี้โฟมมันหลุดเนี่ย
เนี่ย
ไม่รู้ว่ากินกันไหนมันพันกัน
กินคันนี้ ปลากินคันไหนแน่กูถามมึงดิ <laughs> ไอ้เหี้ยมันกินคันนี้มึงวัดคันนู้น โอ้ยนะอะไรเนี่ย
รวดรวด
กูนึกว่ามีแต่แพนู้นแพเราก็มี <laughs> เฮ้ย
ตกใจปลากินเลยอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยน้องมันถามแล้วถูกคันเปล่าเวลาวัดเนี่ย
ผิดกันว่า
โอ้เฮียเรียบร้อยขาดทุน
ทำไม
เข้าทุน
เข้าปะ
ดึงดิ
ไปขนมกินนู่น
เข้าทุน
เขาไหน
นู่น
ไหน ติดเป้าครับ อุ้ยมันติดได้
เฮ้ยขาดทุน
โอ๊ย
ปล่อยวิ่งออกแล้วเนี่ย
เขาทุนไง ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เอาแล้วเอา
ออกแล้ว นี่มึงพุ่งเบ็ดไปนู่นเลยแล้วมึงไปดักเบ็ดตรงนู้น
บอกไง
มึงพุ่ง หลุดยังนะ
ยัง
หลุดจากทุนยัง
ยัง
เดี๋ยวเข้าเชือกอย่าเพิ่ง ลอยแล้วลอยแล้ว
รู้แล้ว
มาอันนี้ก่อน
เดี๋ยวเอาไปลงน้ำเลย เอาตัววิกลงน้ำไม่ได้เอากล้องลงน้ำนะ เอามา
อันนี้ก่อน
ไปถ่ายไว้เอาไปถ่ายนั้นก่อน
หนักขอจับไม่ไหว เดี๋ยวหลุดเลยใช่ปะ
สองข้างติดเลย
ใหญ่เยอะ
ใหญ่ไง ดูสิ
เดี๋ยวนี้ขอสับเอานี้ยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวเข้าชายนะเข้าทรายนะ
เออเดี๋ยวเข้านี่
เหยื่ออะไรเนี่ย
เอ้ยเอาอันนี้เอาคน คนนี้
เข้าใต้เรือแล้ว
เอานู้นเลย
แชมป์ออกไปดิ เดี๋ยวไปพันตรงนู้น ดึงกลับ
เข้าลิ้มเดี๋ยวเข้านี่ เดี๋ยวค่อยๆยังไม่เห็นเลยตัวใหญ่มั้งเนี่ย ค่อยๆกือไว้กือไว้ ให้แมงลอยอย่างเดียวใจเย็น โอ้ยใหญ่ โอ้โหเอ๊ะถ่ายนี่ถ่ายให้ก็ได้ มาถ่ายมุมกว้างอ่ะมายืนถ่ายมุมกว้าง ไม่ใช่ต้องว่างเออ ตัวใหญ่นะ ตัวเหมาะแล้วเฮ้ย
หนึ่ง
โอ้ยตัวเองเลยมานี่มา ไอ้ โอ้ยพัดไปพอดีเลย
ไม่ตักเลย
ต้องไม่ต้อง ที่ตักอยู่นู่น
ไปทางนู้นเดี๋ยวติด
ลากไปนี่ใจเย็นตัวมันใหญ่เดี๋ยวกระชากเอา ให้ลอย ค่อยๆลากค่อยๆลากใจเย็นกูตักนะ ปล่อยก่อนประคองไว้ประคองไว้
เข้านี่
จะเข้าริมอย่างเดียวเลย แต่ตรงนู้นยังไม่ได้แกะเลย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวเข้าซ้าย
จะเข้าไอ้นี้กลัวเข้าไอ้เหล็กไอ้นี่ดิ
อืม เนี่ยเตรียมแล้วล่ะเอาดึงไปนู้นก่อน ว้ายเข้ามานี่แล้ว
อย่าให้มันเข้า
เออ
มึงลงน้ำไปที
โอ้โห
เดี๋ยวมันเข้าเรือ
อุ้ยมันเข้าเรือ
อยู่ไหนอยู่นะ
เอาติดแล้ว
เข้าเรือไง โอ้ ไอ้บอสเลยเนี่ย
ใช่
หมดแล้วที่นอนฉัน
เฮ้ย นี่ นี่ มาเป็นคู่เลยเป็นไง
ของอันนั้นลูก
โอ้ยตัวใหญ่เนี่ยไซส์นะไซส์6นะเฮ้ย หมีเนี่ย6บวกเลย จะหลุดยังไงนะ
ไม่รู้หรอก
อุ้ยเอาทีละตัวเอาทีละตัว
อุ้ย อ๋อทำดี
เดี๋ยวมึงล่ามตัวนี้ก่อนไหม
ฮะ จ้อ
เอาทีละตัวก่อน
ล่ามตัวนี้ก่อน นี่ นี่ เกือบจะหลับอีกแล้ว แต่กลับมาได้ว้าวนี่ดูไซส์นะดูไซส์ ทีเดียวพร้อมกันเลย
โอ้ ต้องถ่ายรูปด้วยปะเนี่ย
ใช่ดิทีเดียวพร้อมกันเลย เอาเข้ามั่งแล้วไงนะอ๋อเปล่า โอเคดูได้ล่ามปลา อยู่ไหมเนี่ย
โอ้โห
เชือกไอ้เนี่ยอยู่ไหมเนี่ย
เชือกนี้ขาดเลิกครับ
โอ้เฮ้ยกูดูตัวเล็กไปถนัดตาเลย ตัวนี้เบ้งเลยวะ นับ น่าจะ6ว่ะเฮ้ มี6มี5มี6อ่ะ6อยู่ประมาณนี้เลย เอาละ เอาขอออก เดี๋ยวเขาเอาโทรศัพท์โอเคเดี๋ยว ถูกป่าเอานะ
พอวิ่งก็ค่อยๆปิดเยอะ
ปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ
คือให้เล่นตัวนิด
เดี๋ยวดิ
โอ้ยกเลย อันนี้เรียกอะไรเนี่ย ฮะเดี๋ยวอันนี้เรียกอะไรปลา
ลูกหมา
ถึงว่าดิให้เล่น เครียด
อ้าวก็ได้วะวะ ปลาสวายเวลาแต่ไม่ได้สวายตัวใหญ่ว้าย
โอ้ยลอยมากินไปเลยมั่งเร็วเนี่ยนี่
มันจะหลุดนี่สะ
โอ้ตะมูก
มันจะหลุดนี่วัดซ้ำสองให้มันแน่นไง
เออ
ก็ตีไปเมื่อกี้เนี่ย นี่ได้แล้วนะเรียกว่าอะไรนะป้า
มันคนละคันไงอ๋อ
โอ้โอ้
ว่าอะไรลอย
ป้าก็เชือกไง
อันนี้
มาอีกแล้ว เล่นเบรกเอานะ เอระวังเข้าเชือกแผลดื้อออกขวาไปขวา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 
พันตัง
เล่นเบรกหน่อยเด้ออย่าอัดอย่าปิดเบรกแน่นนะ เออตัวเหมาะนะ
เอาพันนี้มาด้วยนะ
ไม่เป็นไร ระวังเข้าซ้ายเชือกแพ้นะ อุ้ย
อย่าปิดมากนะ
เออไม่ปิดมันเปิดอยู่เปิดอยู่
เอาคือเราห้องหมุน
อู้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 
หมด
ค่อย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  ปิดเลยปิดนิดนิดปิดนิดนิดนิดเออค่อยอัดค่อยงัดคันนิดนิดค่อยกือไว้เออนั่นแล้ว หายมาแล้ว เฮ้ยเหมือนตัวใหญ่ว่ะ เบรกเบรกออกปะ
ไม่ได้
เอ้ยพอได้พอได้ สอนก่อนเลยไม่เป็นไร ถอยหลังเดินถอยหลังมา ขวา โตมากันหน่อยไงว่าใครคว้าง
เขาคว้าง
คว้างพันกันหมดเลย
อ่ะปล่อย
เปิดสายมา
เปิดแล้วเปิดแล้ว
กลัว
ยกไปเลยยกไปเลยเปิดสายแล้วเดี๋ยวค่อยนี่
เกียร์เลย
โอ้ยพอได้สายนี้ คว้างเอง คว้างเองอัดเอง แต่ไม่ได้วัดเองนะครับ สายสวยโอเคใช้ได้
มันเป็นแหลก
<laughs> เดี๋ยวปลดนี่ให้ คว้างเมื่อกี้เนี่ยอยู่ไหนมาไหน คว้างเมื่อกี้เนี่ยกดคันปื๊ดเลยไอตัวขึ้นเมื่อกี้เนี่ยกูว่า
อืม
ใหญ่ ตัวขึ้นเมื่อกี้ไม่เล็กเลยนะ เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน ตรงนี้ยังมีเชือกนะเว้ย ค่อยๆ เหมือนจะตัวเบงเลยวะ พอคว้างปุ๊บมันขึ้นบ้งเลย
อืม
เฮ้ยเชือกอยู่นี่นะไฮ เชือกแผลอยู่นี่นะ แผลออกนี้แล้ว ออกขวาแล้ว
ยกคำหัวได้ปะ
ได้ด้วย
เรื่องไหนเออถูกแล้วถูกแล้ว มันอยู่บนวะ คันนี้
ไป ปล่อยประคองมาก่อน มันตัวโตเลย ต้องให้ลอยก่อนนะ ยังไม่ยอม ค่อย กือไว้
พื้นใหญ่
ค่อยๆยังไม่ลอยยังไม่ลอยใจเย็น ยังออกอยู่เลยวะ ไปทางนู้นอีกแล้ว โอ้โห ไป ค่อยๆค่อยๆยังไม่ยอมยังไม่ยอม กือไว้กือไว้อย่างเดียว ไม่เห็นเลยว่าอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
หนีเลยจากไปเลย
มา โอ้โห คว้างปุ๊บกินปั๊บ ใส่บอสอีกแล้วมึง แกะกิ๊บก่อน ใส่บอสใส่บอส
โอ้โห
ใส่เท่าตัวนั้นเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเรา ครีมด้วย อยู่ก็เชื่อ อยู่นะ เยอะเยอะยี่ผายอยู่เนี่ย นี่ครับ ตัวนี้ไซส์สวยนะ 5-6 เนี่ยตัวเนี้ย อ้วนปึก ขึ้นปุ๊บกินปั๊บ กว้างไปขึ้นพอดีเลย เอาละครับ
เอาออกเลย
<laughs> ยันเช้าแล้วครับเนี่ย ยังตกมันอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวมาดู ผลงานกันนะเดี๋ยวทยอยขนของขึ้นมาก่อนครับ ก็ยังพอมีผลงานให้ได้ชมกันอยู่ครับ อ๋อพี่ ดู ก็บิดหลบก่อนสินะ ไหนอีกวะ หมดยังอ่ะ ถึง10ตัวไปเนี่ย น่าจะถึงนะ เรานี้ออกหมดแล้วไง สวยมา ก็ ผลงานนะครับเมื่อคืนนี้ปลาไม่ค่อยเข้านะครับ ปกติ มันจะกินดีกว่านี้นี่มันกินห่างตัวหน่อยก็ยังเอาตัวรอดมาได้นะ ยันเช้าเหมือนเดิม ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Champ Channel วิชาหากินครับ ช่องนี้มีผลงานแน่นอนเป็นไง เกือบจะหลับ แต่กลับมาได้ นี่ดูนี่
ยก
โอ้โห เอา